นำกานาดมัทฉะนะคะ ใส่ถุงแล้วก็มาบีบใส่กล่องแบบนี้ได้เลย ปริมาณปรับได้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หั่นกล้วยหอมลงไปเลย ใช้กล้วยหอมที่สุกกำลังดีนะคะ อย่าให้สุกจัดเกินไปนะ เรียงให้เต็มกล่องได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกานาดมัทฉะอีกรอบค่ะ บีบวิปปิ้งครีมที่เราตีนะคะ ลงไปได้เลย ปาดให้เรียบเสมอกล่องเลยค่ะ เสร็จแล้วโรยด้วยผงมัทฉะแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูบานอฟฟี่มัทฉะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำนะคะ เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่ white chocolate compound ของ Van Houten Professional เลยค่ะ ที่ทำให้เราได้กานาดมัทฉะหอมๆ อร่อยๆ เข้ากันดีกับคุกกี้แล้วก็กล้วยหอมมากๆค่ะ ใครที่ชอบมัทฉะห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะคะ และใครที่กำลังมองหาช็อกโกแลตคุณภาพดีพลอยแนะนำช็อกโกแลตของ Van Houten Professional เลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ชั้นนำทั่วไป หรือ KCG ออนไลน์ได้เลยค่ะ